ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมีวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ ซึ่ง ก็คาดว่าตลาดเข้าสู่โหมดของการปรับฐานราคา นะครับ เรามาดูกันว่าจะปรับฐานลงลึกได้เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลย วิเคราะห์กันเลยนะครับ ว่าภาพรวมเป็นอย่างไร ตลาดเอ่อ อยู่แนวรับพอดีนะครับ ตลาดอยู่แนวรับพอดี ก็เป็นผลจากการฝรั่งหยุดซื้อนะครับ ก็ ก็ปรับฐานเลย แต่ก็ ดูทรง ก็ยังไม่มีมีแรงขายอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนัก เรามาดูโหมด Active ของตลาดนะครับว่า เป็นยังไง นะครับ ก็สผ.ลงวันขึ้นขึ้นวัน สลับกันนะครับ วันนี้ อี เอ โดนขายหนักหลุดแนวรับแล้วนะครับ มาดูภาพรวมสิ อี เอ หลุดแล้วนะครับ Target ในการลงก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด บาท ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ว่างบก็ออกมาเนี่ย ดูผิวเผินว่ามีกำไรเยอะขึ้น มีกำไรเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วผลการดำเนินงาน Core Business เนี่ยมันมันยังติดลบด้วยนิดหน่อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีกำไรจากการควบรวมกิจการ เกือบ สองพัน ล้านนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้าน ซึ่ง เรานักวิเคราะห์เนี่ยเราจะไม่นับกำไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้สะท้อนอะไร แล้วก็ไม่มีสภาพ ไม่มี cash flow เข้ามาด้วยนะครับ ในการลงบัญชีทางบัญชีเฉยๆ แล้วก็ที่ผ่านมาราคาก็ขึ้นมาเยอะนึกว่าจะกำไรดี นะครับ โอเค ก็จะมีลักษณะ selective buy selective sell เป็นบางตัว อืม เดี๋ยวเรามาดูคำถามท่านนักลงทุนดีกว่า ก็ยังเป็น อยู่ในโหมดการปันของการปรับฐานราคานะครับสำหรับตลาด ก็ถ้าลืมยืน ยืน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะต้องปรับฐานลงไป หนึ่งพันหกร้อย หรืออาจจะหลุด หนึ่งพันหกร้อย เล็กน้อย ก็มา ประมาณนั้นนะครับ ก็ ยังปรับฐานราคากันอยู่นะครับ โอเคมาดูคำถามของท่านลงทุนกันดีกว่า คุณน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจิรพร ถามเน็ก ไม่เห็นหน้าเล่นเลยกราฟไม่สวยมีแท่งแดงใหญ่ขึ้นมาแล้วก็พัก เมื่อวานก็ชูขึ้นไปแล้วโดนตบลงมาอีกนะครับ เจ เอ็ม ที อืมตัวนี้ ตั้งทรงเป็น double top นะครับหกสิบแปดบาทถ้าเบรกได้ ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ ครับ target ก็น่าจะ ประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนะครับ คุณสาครสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับแฟนพันธุ์แท้ อี เอ คุณน้อยถาม อี เอ ก็ชัดเจนนะครับมีสัญญาณขายแท่งแดงใหญ่ หลุดแนวรับเรียบร้อยนะครับก็ไปเจอกันเก้าสิบเอ็ด เดี๋ยวดูแนวแนวต้านอีกทีนึงกันแนวรับอีกทีนึง โอเคประมาณนี้แหละ เก้าสิบเอ็ด ถ้ารับไม่อยู่นี่เรื่องใหญ่เลยนะ กลับลงไปเจ็ดสิบกว่าบาทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่างบมัน ไม่สมกับการขึ้นมาของรอบนี้ กำไรก็กำไร กำไรพิเศษไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กำไรจาก จาก core business นะครับ คุณสิพิญญาสวัสดีค่ะ บี บี แอล อืม ก็หลุดแนวรับลงมาแล้วนะ ต้องมาดูเส้นยี่สิบห้าวัน ไม่อยู่ ยี่สิบห้าวันเอาไม่อยู่ อืม ก็มีสัญญาณปรับฐานหรือสัญญาณขายสั้นๆนะครับ แนวรับก็อยู่มัน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คุณชัยรัตน์สวัสดีครับ แชร์ให้แล้วขอบคุณนะครับ ถามว่า เค-Bank แนวรับตรงไหน เค-Bank หนึ่งสี่สี่ ถ้าหลุดไปก็อยากให้ไปรอแถว หนึ่งสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งสี่สอง นะครับ แล้วก็คือเขาไซด์เวย์ระหว่าง หนึ่งสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ คุณมนชัยถาม เค-Bank ตอบไปแล้วนะครับ เอ็ม ซี ซี ก็ยังยัง แค่ยืนยืนยังไม่มีแรง rebound เลยนะครับ มันจบไปแล้วนะครับไอ้กลุ่มนี้เล่าให้ฟังมาตลอดนะครับ ลองไปดูย้อนหลัง จำไม่ได้พูดเมื่อไหร่แต่ก็พูดบ่อย อิชิตัน อ๋อจบแล้วเหมือนกันเป็น ไอซ์แลนด์นะครับ Exalt Gap ถ้าเรามาปิดต่ำกว่า สิบบาทห้าสิบ เมื่อไหร่ลงยาวเลยนะครับ ซี เค พี ควรรับไหม ไม่ควร มัน เฉยๆมันไซด์เวย์เสี่ยงต่อการลงด้วย คุณจานชัยสวัสดีครับ ถาม บี ดี เอ็ม เอส โอ้ คือเทรนใหญ่นี่ก็เป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับ แต่โดนขายมาหลายวันแล้ว แนวรับจะอยู่ประมาณที่แปดห้าสิบ วันนี้ก็โดนขายอีกนะครับ น่าจะฝีมือกองทุน คุณแสนดีสวัสดีครับ ขอแนวรับแนวต้าน จี พี เอส ซี ก็เล่นไปแล้วนะครับ เด้งขึ้นมารอบนี้ในเรื่องของ ค่า เอฟ ที ของปีหน้าขึ้นอีกแล้ว ก็มาถึงโซนแนวต้านแล้วนะครับ โซนแนวต้านเขาเนี่ยนะครับ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ หกสิบ หรือ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เพราะว่า ต้นทุนเขายังแพงอยู่นะ ในตัวราคาแก๊สอ่ะ เขา ลงแล้ว อืม แนวรับอยู่แถวประมาณ สี่สิบเก้า บาทก็ อีกนิดนึงนะครับ สวัสดีครับคุณวันนี เตือนแล้วค่ะ ติดตามคืออะไรอะเตือนแล้ว มันมันจะเตือน มันไม่เตือนทุกวันนะต้องคอย เอ่อเห็นมันก่อนเขาไปบ่นว่าไม่ไม่ไม่เห็น ก็คือต้องคอย เข้ามาดูประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ว่า บางวันเตือนก็ไม่ บางวันก็ไม่เตือน นะครับ เข้ามาดูในในเว็บ เอ่อ เฟซบุ๊ก ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ มันปิดกั้นน่าดูเลยอ่ะ อืม เอส ซี ซี ก็ยังอยู่ในระหว่างปรับฐานเฉยๆนะครับสำหรับ เอส ซี ซี อืม แนวรับกันหนึ่ง สามสามแปดประมาณนั้นสามสี่ ประมาณนี้นะครับไม่ได้ซีเรียส ยังเป็นขาขึ้นอยู่ อี อาร์ ดับเบิลยู ก็ระวัง ทำ double triple top แล้วนะครับมีแรงขายเยอะมาก ถ้าหลุด สี่บาทสามสิบหก จะเป็นสัญญาณขาย นะครับ เออเห็นทำแจ๊สอีฟอะไรกัน เดี๋ยวขอดู ก็ถามแจ๊สกับแจ๊สอีส ดู เพียวเทคนิคเทคนิคไปก่อนแล้วกันนะครับ ปิดดิวมันยัง ไม่ง่ายๆนะมันต้องคุย ก็แนวต้านสองห้าหกนะครับ ยืนได้ก็ ก็แนวต้านถัดไปก็สองแปดศูนย์ นะครับ อืม รายละเอียดยังไม่ได้ดู แจ๊สอิมเป็นกองทุนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากราฟดูได้ไหม แต่ตัวแจ๊สถ้าขายแจ๊สอีฟออกไปเนี่ย เขาจะไม่เหลืออะไรแล้วนะสามขายสาม บี บี ออกไปนะครับ คือเขาจะซื้อ สาม บี บี ควบกับแจ๊สอีฟด้วยนะครับถ้าแจ๊สอีฟโอเคที่จะยอมลดค่าเช่า สาม B สาม บี บี เขาก็แอดวานซ์ก็จะซื้อ สาม บี บี ด้วย โอเค ไม่มีอะไรนะครับตลาด ยัง อยู่ลักษณะการปรับฐานราคาอยู่นะครับโอเคแล้วยังไง เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในวัน วันเอ่อ วันศุกร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ